อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน
ผมว่ามันมาแน่ ถ้ามันไม่อยากแสดงอ่ะ มันจะร้องไปทำไมอ่ะ ใช่ไหมเฮีย
เออ กูจะคอยดู
เสบียงมาแล้วจ้า แล้ว นี่จะอยู่ถึงพรุ่งนี้เช้าจริงดิ
โอ้ ตังอ่ะมาไม่ถูกจังหวะเลย เซ็งว่ะ
ซูชิมาแล้วจ้า วันเนี้ยลุงทาเคชิจัดชุดพิเศษสำหรับเด็กๆอนาคตนักดนตรีชื่อดังฟรีจ้า เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เขากำลังลุ้นกันอยู่
สิ้นหวังแล้ว
หนูแพมครับ บอกแล้วว่าครั้งนี้ให้แถมพิเศษ ลืมเอามาได้ยังไงล่ะครับ
โอ้ ลุ้นลุ้นลุ้นใหญ่เชียว แล้วตอนแรกว่าทำเป็นบอก กูไม่สนใจ
พี่ครับห้องน้ำตรงไหนครับ
ตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่ง
ครับครับขอบคุณครับ
ด้วยความห่วงใยครับ มีผู้ต้องหาอุกฉกรรจ์หลุดออกมาทำกิจกรรมเสร็จแล้วรีบกลับบ้านนะครับ
ครับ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 
ไปยังตำรวจไปยัง
ข้างหลังพี่ข้างหลัง
เฮ้ย ผมไม่เห็น โอ้ยทนไม่ไหวแล้วเว้ยทำไมใครก็เปิดแต่ประตูบานนี้วะ พวกเรากลับ
ไป
อ้าวจะไปไหนกันนะครับ
เฮ้ย มึงมาได้ไงวะ
ไม่กลับไปทำงานเหรอลุง
โอ้โคตรมันแบบนี้ขอลุ้นต่อก่อน
ทุกคนครับ คือ ผมมีอะไรจะบอกอะครับ แต่ว่า ทุกคนต้องห้ามล้อนะ แล้วก็ห้ามขำด้วยนะ ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึง ไม่มีคำว่าสูง ว่าได้หากใจถึง จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟจะฝ่าไป คือ ผมจะร้องเพลงได้ก็ต่อเมื่อผมอยู่คนเดียวอะครับ
แล้วทำไมมึงไม่บอกแต่แรกวะ
ก็ผมอาย แล้วก็กังวล แล้วก็กลัวว่าจะโดนล้ออะครับ
มึงเลยชิน
อ้าว
วันนี้ที่ผมมาก็แค่อยากจะบอกความจริง ผมคงเป็นนักร้องนำให้ไม่ไหวจริงๆอะครับ
เอา อย่าเพิ่งตัดใจสิครับ นักร้องอาชีพเนี่ยเวลาที่เขาตื่นเต้นมากๆเขาก็ควบคุมเสียงไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นต้องควบคุมความตื่นเต้น แล้วมันจะดีขึ้นเองครับ
เออ คืนนี้พวกเราคิดว่าจะซ้อมกันทั้งคืนอ่ะ ร้องไม่ได้ให้มันรู้ไปเลย
แต่ว่า
เออไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพวกกูช่วยเองเรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บมึงเคยร้องได้อยู่แล้ว
แต่
เฮ้ย ไม่ต้องกลัวเว้ยไอ้พวกที่เหลือ แม่งยังเล่นไม่คล่อง ร้องนำเพี้ยนอีกคนจะเป็นอะไรไปวะ
เออว่าแต่ วงเรานี่ ออกเสียงยังไงนะครับ เอาลอซี่หรือเอาลอแซดอะครับ
เอาลอสก็พอเว้ย
ลุงสวัสดีค่ะ
อ้าว
โจ้อะค่ะ
เจ้าโจ้เหรอ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วยังไม่เข้าบ้านมาเลยเนี่ย สงสัยจะซ้อมหนัก
ฟิตจังเลยนะคะ
วัยรุ่นอย่างนี้แหละ
พี่มีเรื่องสำคัญจะบอก เจอกันที่เดิม
ยิ้มให้กับฉันหน่อย แค่หึงเล็กน้อยแค่คอยรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉันขนาดนั้น
เฮ้ยแกนั่นไงพี่โซนไอดอลว่า
แกน่ะแซ่บลืมมาก
เฮ้ยว่าแต่เขามาทำอะไรแก
เขามาแข่งตอบปัญหาวิชาการ ไม่ใช่พี่ชายแกปะ
ถามไหม
ก็เขาดังจะตาย ใครๆเขาก็รู้กัน แต่ฉันว่าเฉยๆอ่ะ ก็หลอกกว่าอีก
ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียว
มองหาใครอยู่เหรอคะใช่พี่พลอยหรือเปล่า เขาจะมาแล้ว
มาดิวะ ก็เขารับปากกับกูแล้วอะ
เออ สรุปแล้วอะพอเล่นจบปุ๊บจะบอกรักปั๊บเลยเปล่าวะ พี่พลอยครับ ผมชอบพี่นะครับ ผมทำวงดนตรีมาก็เพื่อพี่นะครับ
พอพอมึงพอ เวอร์อีกแล้ว
เฮ้ยกูพูดจริงเว้ยบอกไปเหอะมึงเชื่อกู
ชิน พี่ตอบมันเป็นอะไรของเขาวะ
ก็แอคท่าให้พี่ซีถ่ายรูปไงเชื่อแม่งจี้วะ
เฮ้ย คิวต่อไปแล้วนะ อีก5 นาที นี่ทำอะไรอ่ะ
ก็รวบรวมสมาธิไง แบบที่ฝึกไว้เหมือนเมื่อคืนเป๊ะ ทุกคนครับ ผมพร้อมแล้วครับ
เฮ้ย ต้องทำแบบนี้ด้วยเหรอวะ
ทำสิครับ เรียกสมาธิดีออก
เอาหน่าเฮียต้องทำไปเถอะ เอ้ยหวย ตกลงวันนี้มึงร้องได้แน่นะ
แน่นอนครับ เมื่อคืนทำได้อะ วันนี้ผมก็ต้องทำได้ครับ
เอาเราทุกคน เอารอ
เอารอสู้สู้สู้เฮ้ สู้แล้ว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 
จบลงไปอีกวงแล้วนะคะ และต่อไปขอเชิญพบกับหนุ่มๆจากโรงเรียนชายล้วน กิตติยานุกูล วงเอาลอค่ะ
เฮ้ย จะเล่นไม่เล่นวะ
พี่ป๊อปมีอะไรหรือเปล่าคะ
พลอย เขามีอะไรจะบอกอ่ะ เขา ว่า เรา กลับมาเป็นแค่คนรู้จักได้ป่ะ พี่ว่าพี่ ดีเกินไปอ่ะพลอย ยิ่งคบเรายิ่งไม่เข้ากันอ่ะพลอย พลอยเข้าใจพี่ป่ะ
ค่ะ
เข้าใจจริงนะ
เข้าใจค่ะ ขอให้พี่เจอคนดีๆนะคะ
ไม่เสียใจเหรอพลอย ไม่ร้องไห้เหรอพลอย รั้งพี่ไว้สักหน่อยสิพลอย
หนูไปก่อนนะคะ
พลอย
รีบค่ะ
พลอย พลอย พลอย
ไม่ไหวครับ ไม่ไหวเลย
แล้วไหนเมื่อกี้มึงบอกว่าไหว
เมื่อกี้พูดให้กำลังใจตัวเองเฉยๆนี่ตื่นเต้นอยู่เลยอะ
ลองหายใจลึกๆแล้วหลับตาดิ ไม่มีใครอยู่กับเรา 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 ไม่มีใครอยู่กับเรา
ไม่ไหวครับ ไม่เลย
เฮ้ยนี่มึงลองวอร์มเว้ย ยืดเส้นยืดสายอะ มาทำตามกู สะพานโค้งมา
สุดๆสุดๆสุดๆไม่ไหวจริงๆครับ ยังไงก็ไม่หาย
ทุกคน เราคงต้องใช้วิธีนั้นแล้วแหละ
ทุกคนครับ ผมจะร้องเพลงให้ดีที่สุดก็ตอนที่ผมอยู่ในห้องน้ำ ตอนที่ได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่าง หรือ ตอนที่รู้สึกสบายตัวที่สุดอะครับ
เมื่อคืนได้ผล วันนี้แม่งก็ต้องได้ผลดิวะ
เอาวะ เป็นไงเป็นกัน ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่เราจะได้โชว์ร่างกาย ที่ซุ่มซ้อมมาเป็นปี
เอาไงเอากันวะ
มา แป๊บนึงครับ ผมยังรู้สึก ไม่ค่อยสุดเลยครับ ของเกงด้วยได้ปะ
เอาดิวะ วันนี้ตัวเก่งกูเว้ย
สวัสดีครับพวกเราเอาลองครับผม
มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน สิ่งที่กูฝันมันยังไม่ได้ดังใจหวัง แต่ถึงมือไม่พายเธอไม่เท้าจะราดน้ำ คิดดูให้ดีหากคิดว่าจะหยุดฉัน จะหยุดฉันไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป ถึง ไม่มีคำว่าสูง ว่าได้หากใจถึง จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไป ล้มลงแล้วก็ไม่แพ้ว
และนี่แหละครับ
หนึ่งคือฉันไม่ยอมแพ้
คือการเปิดตัวครั้งแรกของพวกเรา วง Outlaws
จะฝ่าฟันแม้เธอนั้น
เป็นไง เท่ไหมล่ะ
กีดกันฉันไม่เหมือนกันไม่มีวันยอมแพ้
กิตยานุกูลนิวส์วันนี้กับคลิปที่ดังระห่ำระดับ
เอาจริงๆนะเว้ย ตอนนี้พวกเราอ่ะกลายเป็นคณะตลกคาเฟ่ไปหมดแล้ว
แต่เราก็ดังนะเฮีย
เท่บ้านมึงดิ
เชี่ยอาจารย์อุบลบุกตะลุยเป็นแม่เฮียต๊อบเหรอ
ฉันต้องการให้เธอไปลาออกจากวงดนตรี
จาดาดาดัมชาดัมชาดัมดาดาชาดาจาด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 ัมชาดัมชาดัมดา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  อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกันอยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอ รักฉัน อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะร้องให้ดังๆก็ฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันอ ฉันขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำอย่างใจให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้าก็เพราะมันสุขใจฉันขอร้องมันออกมาฉันสบายใจโอ้โอ้